จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง 7HD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.
หนองหญ้าไซพิทยานี้ก็มาจาก จังหวัดสุพรรณบุรีครับส่วนบงกชเพชรพิทยานี้ก็มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเอาละครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาสุพรรณโรงเรียนอู่ทองครับ
โอ้โฮ
ประกาศหน่อยประกาศหน่อย
อ๋อ นี่ค่ะ จากโรงเรียน อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเติมเสบียง
แต่ตอนนี้มาเชียร์หนองหญ้าไซก่อน
ใช่เขาบอกมาส่งกำลังใจให้กับหนองยาไซก่อนนะคะ
จังหวัดเดียวกันผมมากครับ
ครับ
โอ้โฮ ของดีของอู่ทองหรือเปล่าอันนี้ที่ส่งมาเนี่ยมันคือ
<laughs> นี่ครับ
ขนมไทยขนมไทย
อะไร ขนมไทยของฝากจากสุพรรณทุกคนคะทำตามได้นะคะ
ครับ
<laughs> ลอกเลียนแบบได้
<laughs> ครับ
<laughs>
นี่ฮะโอ้ขนมจากอู่ทองครับ
เออมันเรียกว่าอะไรอะ
ขนมอะไรเนี่ย เรียกไม่ถูกเหมือนกันกายศาสตร์ครับ
กายศาสตร์เหรอ
กายศาสตร์ปะกายศาสตร์ไหมครับ
น่าจะใช่น่าจะใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากโรงเรียนอู่ทอง
น่ารักมากๆนะคะ
ครับเนี่ยครับหนองหญ้าไซ วิทยาครับก็มาในเสื้อสีส้มกางเกงดำนั่นนะครับ ส่วนบงกชเพชรพิทยานี่มาในชุดสีเขียวล้วนนะครับ
ค่ะ หนองหญ้าไซจากสุพรรณบุรีนะคะ เจอกับบงกชเพชรพิทยาจากบุรีรัมย์
ครับเกมเริ่มครับ บงกชเพชรหลองก่อนเลยแหมแต่บอลโด่งข้ามไปไกลครับ
ทั้งสองทีมนี่ ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับเวทีนี้นะคะเคยมาแข่งขันกันไปแล้ว สำหรับหนองหญ้าไซสุพรรณ หนองหญ้าไซวิทยานะคะก็ในครั้งที่แล้วเนี่ยจบรอบ2แพ้สายมิตรศึกษาไป0-3ค่ะ
นี่ครับเอาละครับได้จังหวะหนองหญ้าไซยังไงครับจะได้ยิงไหมอ้าวเคลียร์สกัดออกมาได้ครับบงกชเพชร แล้วดูครับเพื่อนขึ้นไปเติมแล้วแต่ยังหาจังหวะส่งไม่ได้ครับ แหมแล้วก็ส่งบอลออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของหนองหญ้าไซวิทยาครับ ดูครับทุ่มมา เปลี่ยนบอลมาให้วรชัย คืนกลับไปทางขวาครับ ดูครับ ลงมารับบอลครับกัปตันทีมณัชพลคนซื่อเปิดยัดเข้ามาก็โดนสกัดทิ้งไว้ได้ครับ แล้วจะได้โต้หรือเปล่าโอ้โหแต่บอลมันตกพื้นแล้วสกรูถอยหลังครับแล้วดูยังไงครับ บังบอลไว้เพื่อนยังไม่ขึ้นมาช่วยเติมแหมโดนสกัดออกมาได้แล้วเลี้ยงมาทางซ้ายส่งบอลขนานเส้นมาก็โดนตัดทิ้งไว้ได้ครับเป็นบอลทุ่มของหนองหญ้าไซวิทยาครับ แหม เริ่มเกมมาก็ดูท่าว่าจะสนุกครับคู่นี้
อื้อฮือไม่มีใครยอมใครนะคะยังไม่ถึง2นาทีเลยค่ะ
ครับ นะครับกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับที่ วรชัยช้างโตครับ เซนเตอร์ออกไปทางขวา ดูครับลองโยนดูบ้างครับเจาะไม่ได้แต่ก็โยนสกัดไปอีกครับ
อืม อุ๊ย
เก็บบอลได้ อ้าวแล้วเสียบอลลูกนี้เห็นประตูออกมาไกลลองยิงนะแต่มันไม่ตรงกรอบครับ
ลองส่องยิงไกลดูเลยนะคะ ณัฐวุฒิพิรักษ์ค่ะ ทางด้านหนองหญ้าไซนะคะจะได้ขึ้นมา เลี้ยงมาจากทางฝั่งซ้ายส่งไปทางฝั่งขวาบ้าง แล้วก็กะเปิดบอลยาวแต่โดนสกัดค่ะ ยังเก็บบอลได้ พลิกล็อกหลบนะคะเลี้ยงขึ้นมาริมเส้นฝั่งขวาแต่ว่าโดนสกัดออกไปอีกแล้วค่ะ ต้องถอยลงมาเก็บบอลก่อนนะคะ เตะยาวๆขึ้นไปหน้าประตูแล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตูค่ะโอ้โฮสีชมพูสดใสเลยนะคะ
ครับ ดูครับ เจาะไม่ได้ก็ต้องลองโยนทิ้งยาวนี่ก็โยนเอาเลยครับประตูส่งให้ประตูอีกทีมครับ <laughs> ใช่ครับ
ประตูกับประตูเลย
เดี๋ยวดูครับ กิติกร ออกบอลไปทางด้านขวา ให้มาขนาดเส้นมา กลับเข้ามาตรงกลาง วัชรพลติดบล็อกครับได้เป็นลูกทุ่มครับหนองยาไซ ทุ่มขนาดเส้นมา บอลยังไม่ออกด้วยครับแล้วตัดเข้ามาตรงกลางก็โดนเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ เป็นบอลทุ่มของหนองยาไซวิทยาต่อครับ
รอจังหวะทุ่มค่ะ ส่งมาหมายเลข11ธีรติศรีธรแล้วก็เคลียร์บอลออกไปค่ะ
ดูครับตอนนี้เกมก็ยังอยู่ตรงริมเส้นกันซะส่วนใหญ่ครับ ยังหาจังหวะเปิดเข้ามาลุ้นตรงหน้าประตูไม่ได้ครับ แล้วบอลออกไปครับเป็นบอลทุ่มของบงกชเพชรพิทยาทุ่มมา พิงบอล โดนแย่เท้าสกัดไปอีกครับ บอลมาอยู่ตรงกลางสนาม แล้วทันไหมครับลูกนี้อ้าวทันด้วยครับ เป็นธีรวัฒน์โยกไปทางซ้ายแล้วยังไงครับตัดเข้ามาแหมโดนบล็อกไปได้แล้วติดเตะลูกนี้โอ้โหบอลออกไปครับเป็นบอลทุ่มของบงกชเพชร
อืม โอ้โฮ 2ทีมนี้เขาไม่รอช้าเลยนะคะ ไม่กะให้เสียเวลาสักนิดเดียวเลยนะคะ
ใช่ครับ
ลุยเปิดเกมบุกเข้าใส่กัน เพราะว่าเรามีแค่ 20 นาทีเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีการพักครึ่งนะคะ
เสมอก็ยิงจุดโทษกันเลยครับ คือจบแมตช์ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะครับ
อ๋อ
ใครชนะก็ไปต่อใครแพ้ก็กลับบ้านเลยครับ
อย่าบอกเวทีนี้ไม่มีที่สำหรับคนแพ้นะคะ ต้องชนะเท่านั้น
ดูครับ บงกชเพชรเหมือนยังขึ้นเกมไม่ได้ครับตอนนี้แล้วยิงลูกนี้
อืม
โอ้โห แม่มันไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ได้ลองส่องครับ เบอร์ 10ครับ นี่ครับดูครับสกัดมาแล้วจีรวัฒน์ครับโอ้โหยิงลูกนี้แม่เฉียวเสาไปนิดเดียวครับ เอาละครับณัฐชนนท์ผู้รักษาประตูของบงกชเพชรเปิดยาวขึ้นมา
อืม ไม่มีใครไปรับนะคะ ยาวเกินไปหน่อยค่ะ
<laughs> ครับผม แหมแต่ชุดแกนี่
แจ่มจริง
สี <laughs> แหมพอซียูไปผู้บรรยายนี่หายง่วงเลยครับ <laughs> ตาสว่างเลย
ตาสว่าง
โอ้โห ดูครับเปิดบอลขึ้นมาหนองยะไซก็โดนดักไว้ได้อีกครับบงกชเพชร แล้วเป็นบอลทุ่มของบงกชเพชรครับ
วางบอลเอาไว้ได้นะคะเมื่อสักครู่ หมายเลข10ค่ะ พานุวัฒน์ยกดีกัปตันทีม เรียกเพื่อนแล้วค่ะ พุ่มไปข้างหน้า แล้วก็เก็บไม่ได้นะคะ ต้องเตะคืนกลับไปก่อน เตะออกข้างไปเลยค่ะ
ครับเป็นบอลทุ่มของบงกชเพชร พิทยาครับ นี่ครับเป็นสตาฟโค้ชของหนองหญ้าไซวิทยาครับผู้ฝึกสอนครับอาจารย์ธราธรโพกุลครับ
มีคนถามว่าหนองหญ้าไซมาจากไหนสุพรรณบุรีค่ะ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ครับ
ส่วนบงกชเพชรพิทยา อำเภอลำปลายมาศจากบุรีรัมย์ค่ะ จบรอบ2ทั้งคู่นะคะ สำหรับผลงานปีที่แล้ว
ครับ ก็เรียกว่ามีประสบการณ์มาจากปีที่แล้วแล้วทั้งคู่ครับ
ถ้าเข้าไม่ถึงรอบลึกๆเนี่ยก็ต้องมาเล่นในรอบคัดเลือกกันใหม่นี่แหละค่ะปีนี้ 503 ทีมนะคะ
<laughs> ครับผม แล้วเปิดมาลูกนี้อ้าวติดพวกเดียวกันเองครับ แล้วเอาโอ้โห
ฟาวล์เรียบร้อยค่ะ ขอโทษขอโพยกันนะคะ
ดูครับนี่ครับแตะบอลไปได้แล้วโดนสะกิดข้อเท้านิดหนึ่งครับได้ลูกฟาวล์ครับ บงกชเพชรวิทยาแล้วเปิดฟรีคิกเข้ามาลูกนี้ย้อยๆโอ้โหออกหลังไปเลยครับ
ย้อยไปหลังโกเลยค่ะ
ครับผม ธีรเมธทองเฟื่องครับ ดูครับขึ้นบอลมาทางวรชัยช้างโต กัปตันทีม ออกไปทางขวา จะพลิกบอลไปเล่นได้ไหม ตัดเข้ามาตรงกลางสนาม
อืม เอา เป่าแล้วค่ะไปทำฟาวล์นะคะ
มือไหว้เลยครับขอโทษครับ
เนี่ยไปผลักแล้วก็ คนนึงผลักคนนึงพยายามจะสกัดบอลนะคะ
เราดูฟรีคิกระยะนี้นี่แอดปุ๊กเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามีลูกยิงสวยๆหลายครั้งนะครับ <laughs> ระยะมัน
อื้อฮือมันหวังผลได้เลยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าประตูเราใหญ่ครับแต่สนามมันสั้นครับ
อันนี้น่าจะ ถ้าถนัดขวานี่ก็อาจจะเข้าทางเลยนะ โค้งๆไป
ครับดูครับว่าจะมีลูกทีเด็ดจากฟรีคิกไหมครับหนองหญ้าไซวิทยา ดูครับสั่งกำแพงใหญ่เลยครับ ณัฐนนท์ผู้รักษาประตูของบงกชเพชรพิทยาคนที่ยืนอยู่ที่บอลคือจีรพัฒน์ ทองแจ้งครับ
จะยิงเองเลยหรือเปล่านะคะต้องมาดูค่ะ ยิงเองเลยค่ะแต่ข้ามคานค่ะออกหลังไปนะคะ
ครับ
จีรพัฒน์ทองแจ้ง
เนี่ยครับวิ่งเข้ามาปั่นโค้งๆแต่มันไม่โค้งครับมันโด่งออกไปครับ
อืม
ณัชนนท์สาดยาวขึ้นมาเลยครับ นี่ครับณัชนนท์แกสาดยาวถึงประตูอีกฝั่งตลอดเลยนะครับ <laughs> ใช่ครับ
อืม ไกลไปหน่อยนะ ลดระยะลงมาอีกนิดนึงค่ะเผื่อเพื่อนจะวิ่งตามมาทัน มาค่ะ หมายเลข3ส่งให้เพื่อน ยิงเกมมาทางด้านขวานะคะ ก็ ลองส่องยาวๆดูค่ะก็เกินไปเหมือนกันค่ะ
บอลออกไปครับเป็น บอลของทางบงกชเพชรพิทยาครับ เกมตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ครึ่งทางแล้วครับนาทีที่9แล้วครับยังเสมอกันอยู่0-0ครับ
ยังไม่ค่อยมีจังหวะให้หวาดเสียวเท่าไหร่นะคะคู่นี้
ใช่ครับ
ลุ้นกันค่ะว่าจะเตะไปถึงโกลอีกหรือเปล่า
<laughs> ดูครับว่าจะ แรงไปอีกไหม
ไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ จะลดระยะลงมานิดนึงแล้วนะคะ
ครับ
หนองยาไซ โดนสกัดบอลไปได้ส่งมาเอาเลยบอลค่ะ ส่งคืนหลังมา ขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งขวาแต่ว่าลูกออกไปแล้วอ่ะ
เอาบอลไม่อยู่ครับณัฐวุฒิพิรักษ์ครับ เป็นบอลทุ่มของหนองยะไซทุ่มขนาดเส้นมาก็โดนสกัดทิ้งไปอีกครับเป็นบอลทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับว่าจะเจาะประตูกันยังไงครับพลิกบอลลูกนี้ตามไปเล่นต่อได้ไหมครับธนพัฒน์โดนสกัดทิ้งออกไปครับเป็นลูกทุ่มกินแดนขึ้นมาของหนองยะไซวิทยาครับ ทุ่มมา เป็น รัชพล ออกไปเปิดมาลูกนี้แหมก็ยังสกัดทิ้งออกไปได้ครับ สิทธินนท์ดวงโตครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับของทางหนองหญ้าไซครับ
เผื่อจะมีโอกาสได้ลุ้นนะคะ ลูกเตะมุม ตอนนี้เราแข่งกันอยู่ที่สนามเทพหัสดินนะคะ เปิดมา โอ้โห ไกลเกินไปหน่อยค่ะ
โอ้โห ไปถึงนู่นเลยครับ เราต้องดู
เมื่อกี้สนามนู้นบอกว่าอย่างนี้คือออกเสา5
เสาห้าครับ
<laughs> ไม่โดนเสา1เสา2เลย ไปเสา5เลยค่ะ
เสาสามเสาสี่ก็ไม่มีด้วยใช่ไหมครับ
หายเลยค่ะ
เอาแล้วทุ่มมา บอลไปเข้าทางของบงกชเพชร แล้วยังไงครับ แหมเอาบอลออกไปจากพื้นที่อันตรายได้แล้วส่งมาให้เพื่อนแหมแต่ก็โดน หนองหญ้าไซตัดบอลกลับมาได้แล้วก็ดูครับอ้าวแต่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มของบงกชเพชรพิทยาครับ เอาละครับ
ผ่านไป 11 นาทีครึ่งค่ะ มาลุ้นกันค่ะ จังหวะแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ พยายามเลี้ยงล็อกหลบแล้วก็ นี่ค่ะ โดนสกัดกรรมการเป่า
โอ้
ฟาวไปแล้วค่ะ
เอาแล้วครับ
เกือบเส้น <laughs> ตรงเส้นพอดีเลยนะ
นี่ครับ ได้เกือบจะเป็นเตะมุมครับแต่ว่า มุมนี้นี่ก็สามารถยิงได้ครับเมื่อเช้านี่แอปปุ๊กครับสนามนี้นี่มีเตะมุมไซด์ก้อยเข้าประตูไปเลยนะครับ
โอ้โห สนามนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห เขาเหมือนเป็นลูกสูตรเตะมุมมาปุ๊บโหม่ง เตะมุมมาโหม่ง นึกว่าอาร์เซนอล
เออ <laughs> อ๋อใช่ใช่ เอาละครับต้องสั่งกำแพงครับผู้รักษาประตูของหนองหญ้าไซครับปิติกร ดูครับคนยืนอยู่ที่บอลครับเป็นเบอร์9ครับจิรเมธทองเฟื่องครับของผู้เล่นของบงกชเพชร ดูครับว่าจะยิงเองหรือจะเปิดให้เพื่อนครับ มีเพื่อนรออยู่ในกรอบเขตโทษ2คนครับ บงกชเพชร เอาละครับดูครับ มองแล้ววิ่งมาปั่นลูกนี้โอ้โห หลุดออกหลังไปครับ
ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่นะคะสำหรับลูกนี้
เนี่ยครับ ดูครับปั่นลูกนี้ บอลมันหลุดออกไปไกลครับ เอาละครับเจริญกิจออกไปทางซ้าย แฟนๆน่าจะร้อนครับ แล้วตัดเข้ามากลางส่งมาลูกนี้ก็ยังโดนสกัดไว้ได้อีกครับ ดูครับพยายามจะลุยเข้ามาแล้วยังไงครับแหมเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับให้พ้นเขตอันตรายมาก่อนครับบงกชเพชร
คืนมาหลุดหลังไปเลยนะคะ
นะ ดูครับ ก็คือบงกชเพชรครับเล่นเกมรับแต่ก็ยังวิ่งช่วยกันได้ดีครับ
อืม
หนองยะไซนี่ก็ยังไม่มีช่องเจาะเข้าไปได้จะแจ้งครับ เนี่ยครับแล้วก็ดักไว้ได้อีกแล้วแล้วเปิดมาลูกนี้จะได้โต้ด้วยแล้วสวยด้วยครับเอาแล้วครับ
ทันไม่ทันทันไม่ทันอื้อฮือ
อุ้ย แล้วยังได้อยู่ไหมผู้รักษาประตูยังไงก็เอาแล้วไม่ยอมเคลียร์ออกด้วยไม่ยอมเคลียร์ออกด้วยยังไงเอ่ย
กันไว้กันไว้ค่ะกันไว้ค่ะ ยื้อกันอยู่ค่ะยื้อกันอยู่
พัวพันกันอยู่แม่ ได้เป็นลูกฟาวครับ
โอ้โฮ ผู้รักษาประตูถึงกับจะโวยวายเลยนะคะ
นี่ครับ ดูครับ
อื้อฮือ
นี่ครับปัดแล้ว รีบวิ่งมาบังให้ได้เหลี่ยมครับปิติกรผู้รักษาประตูของหนองหญ้าไซวิทยาครับแล้วดูบังจนผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวครับ
พยายามจะตะครุบบอลนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นจังหวะบุกเดี่ยวขึ้นมาแล้วก็ได้หวาดเสียวของทางบงกชเพชรวิทยานะคะ
ครับ
แหมแต่ประตูแรกยังไม่เกิดค่ะสำหรับสนามนี้นะคะทั้งหนองหญ้าไซวิทยาแล้วก็บงกชเพชรวิทยาค่ะ
เอาครับมาลุ้นจังหวะเปิดเกมของรัชนนท์ครับว่าครั้งนี้จะพอดีกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวดูครับ เปิดเกมยาวมา
ไปค่ะ
โอ้จริงๆเปิดดีนะครับแต่เพื่อนจับบอลไม่อยู่
อืมใช่ค่ะ
นะครับบอลยังเป็นของบงกชเพชรออกมาทางซ้ายแล้วจับบอลได้ด้วยครับพยายามจะไปริมเส้นน้องหูยังไม่ได้ครับถูกสกัดทิ้งออกไปครับ
อืม ต้องตัดสินใจเคลียร์บอลออกไปก่อนเลยนะคะจังหวะนี้เพราะถ้าเกิดว่าให้ส่งเข้ามาตรงกลางได้ก็ค่อนข้างอันตรายทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ ดูครับทุ่มโดยชัชนนท์ ทุ่มไกลเข้ามาเลยครับลูกนี้แล้วได้มงด้วยครับมาแต่ยังมีผู้เล่นของหนองยะไซสกัดไม่ได้แล้วซ้ำลูกนี้โอ้โหบอลออกหรือยังครับ
อืม เรียบร้อยไหม โอ้โฮ อะยังโอ้โฮแม่ ทำหวาดเสียวเหมือนกันนะคะพิธีกรเนี่ย
แหม
รับแล้วมันกระฉอกรับแล้วมันกระฉอก
โอ้โห
โอ้โฮ
แอดบุ๊กเสียงหลงเลยครับ
เสียงหลงเลยค่ะมันคุ้นๆเหตุการณ์มันคุ้นๆไม่ค่อยชอบนะคะอะไรแบบนี้เนี่ย
เหมือนผู้รักษาประตูทีมพรีเมียร์ลีกทีมอะไรไม่รู้ว่าชอบรับบอลอย่างนี้
ทีมหนึ่งค่ะทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งใช่ไหม เอาแล้วครับ หนองยะไซขึ้นมาย้อนกลับมาด้านหลังครับ เจาะไม่ได้ครับมา เซตเกมกันใหม่ บอลอยู่ที่เจริญกิจลองใส่ดูลูกนี้ย้อยๆโอ้โห
อื้อฮื อ อุ๊ย
โด่งข้ามคานออกไปครับ
โอ้เจาะไม่เข้าก็ลองตัดสินใจยิงไกลเลยค่ะให้มันย้อยเข้าประตูแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบนะคะ
นี่ครับแล้วเวลาตอนนี้เหลือไม่ถึง5 นาทีแล้วครับ แหม แอดบุ๊กมานี่จะเปิดหัวด้วยจุดโทษป่ะครับเนี่ย
ให้มันสมฉายาปุ๊ก PK หน่อยนะคะ <chuckles>
เอาละครับขึ้นมาทางซ้าย แล้วยังไงครับ ฝากมาที่เพื่อนได้ด้วยครับเพื่อนวิ่งเติมไปแต่ยังไม่จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางโอ้โหช่องนี้สวยครับลูกนี้ดึงเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้
อ้าว มา เพื่อนอยู่กลางอุ๊ย
โอ้โห โอ้โหเป็นเบอร์7ครับที่กระโดดครับธนพัฒน์ธัญเจริญครับนี่ครับ
คือไปรออยู่หน้าประตูรอซ้ำอยู่แล้วอะจังหวะนี้อะค่ะแต่ว่ามันเลยไปหน่อยค่ะ
แม่
โดดจนแทบจะโหนคานอยู่แล้วนะคะจังหวะเมื่อสักครู่
เนี่ยครับต้องกลับไปดื่มและตะซอยให้สูงขึ้นมาอีกสัก5 เซนครับ
โอ้โฮ จะได้มีพลังนะคะ
ใช่ครับ
เปิดมายาวไปอีกแล้วนะคะ ณัฐนนท์ สงสัยจะคนนี้แหละค่ะที่อัดแลคตาซอยมาเยอะสุด <laughs> พลังเยอะสุดเลย
<laughs> แรงดีเหลือเกิน เอาละครับขึ้นมาทางซ้ายเอาแต่เสียบอลไปแต่ก็ตามมาเอาบอลได้ครับเจริญกิจ ฝากบอลมายังได้อยู่ยังไม่ออกครับมาที่เจริญกิจอีกทีนึงโยนเข้าไปตรงกลางแล้วยังไงครับแม่มันลึกไปถึงณัชนนท์เลยครับณัชนนท์ยาวอีกแล้วครับดูครั้งนี้จะเป็นยังไงครับนี่ครับ
อื้อฮื อ เรียบร้อยค่ะ หรือจริงๆเป็นแผนเขาเขาอาจจะกะยิงเข้าประตูเองก็ได้นะเออ <chuckles> ไม่กะส่งก็กะยิงเลย
ไม่แน่นะไม่แน่นะ เอาละครับซ้ายทีขวาทีครับตอนนี้หนองหญ้าไซแต่มันยังเจาะไม่ได้ครับ
เหลืออีกไม่ถึง3นาทีแล้วนะคะคู่นี้หรือว่าเราจะได้เห็น <laughs> ลูกโทษกันเลยทีเดียว แหมนั่งปุ๊บลูกโทษก็มาเลยนะคะ
ทับบอลออกไปอีกครับเป็นบอลทุ่มของบงกชเพชรพิทยาครับ
แต่ว่า3นาทีเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ
เห็นมาหลายคู่แล้วค่ะที่มาประตูในช่วงนาทีบาป
ใช่ครับ <laughs> ครับเรียกเพื่อนมารับบอลเพื่อนก็ไม่มีใครลงมาก็เลยต้องทุ่มไกลครับ
อื้อฮือ
แล้วดูครับบอลก็กลับมาเป็นของ หนองหญ้าไซอีกแล้ววรชัย เปลี่ยนมาทางเจริญกิจ
คุณผู้ชมบอกสงสัยจะจุดโทษค่ะคู่นี้
แหมมาพร้อมแอดบุ๊กจริงๆจุดโทษเนี่ยแล้วลองใส่ดูลูกนี้ครับ
แหม เรียบร้อยโอ้โฮ
โอ้โหแล้วดูครับ
โอ้ดูท่าดีใจเสียก่อนเพิ่งทักเองว่าจะจุดโทษหรือเปล่าโอ้โฮจัดให้เลยค่ะ
เป็น เบอร์3ครับวรชัยช้างโตครับลูกนี้โอ้โห ยิงลูกนี้มันจริงๆครับ
หนอง
รุนแรงรวดเร็วแม่นยำครับโอ้โห
หนองหญ้าไซได้ประตูเปิดไปก่อนเลยนะคะแล้วเป็นนาทีโอ้โฮนาทีบาปนี่แหละค่ะเรียกได้แบบนั้นเลย
นี่ครับ สงสัยมันจะเหลือเวลาให้แก้ตัวหรือเปล่าครับโอ้โห
จะทันหรือเปล่าค่ะ
ยิงแบบนี้ครับ
เนี่ยค่ะเหลือเวลาอีกแค่นาทีกว่าๆอุ๊ยแล้วจังหวะนี้เจ็บค่ะ ลงไปนอนอยู่กลางสนามเลยนะคะ พยายามจะขึ้นไปเล่นบอลทั้งคู่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะตามองบอลนะแต่โอ้โฮยกขาสูงมากหมายเลข3ศรีธินนท์ด้วงโต
รู้สึกจะไปทำฟาวล์รัชนนท์ม่วงสิรินะครับเบอร์15นั่นนะครับ
เจ็บหลังเลยอะค่ะนี่จังหวะนี้โอ้โฮ ต้องยืดหน่อยแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เวลาก็นาทีสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ หนองหญ้าไซวิทยานะคะ ก็จะได้ลูกฟรีคิก จะเป็น 2-0 หรือเปล่า เมื่อสักครู่เจ็บแต่ว่าลุกขึ้นมาเตะเองเลยหรือเปล่านะคะ ก็เรียบร้อยไหมยังอ่ะเคลียร์ออกไปได้ค่ะโอ้โหจังหวะรับแล้วก็ฉอกแต่ว่ายังมี
โอ้โห
กองหลังอีกหนึ่งคนช่วยเคลียร์บอลออกไปนะคะยาวๆไปก่อนเลยค่ะ
บงกชเพชรครับถ้าไม่ไล่ก็ไม่รีบครับปิติกรนำอยู่ครับ นี่ครับ
จังหวะ เหมือนหลอกล่อนะคะ
ดูครับเหลือเวลานี่โอ้โหจะทันหรือเปล่าครับบงกชเพชร แต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับล็อกเข้ามาแล้วที่ไม่เพื่อน เอาละครับจะได้โต้อีกสักครั้งไหมครับบงกชเพชรพิทยา
ไปไม่ถึงค่ะตัดบอลมาได้นะหมายเลข5เจริญกิจค่ะเจริญกิจเลี้ยงส่งให้เพื่อนขึ้นกลับมาให้เจริญกิจ แล้วก็ส่งเข้ากลางมาให้ณัฐพลเลี้ยงหลบแล้วก็ลองยิงดูแต่ติดบล็อกค่ะ ยังได้บอลอยู่หรือเปล่า ให้เคลียร์ออกไปเป็นลูกเตะมุมค่ะ แต่เวลาเนี่ยเลย20นาทีไปแล้วนะ
ครับ ดูครับแล้วมันก็กลายเป็นเกมบุกของหนองหญ้าไซครับบอลนำอยู่ แล้วดูครับจะมีลูกสองไหมปั่นโค้งมาลูกนี้แม่ไปเข้ามือของณัชนนท์ครับ
โอ้โหแล้วก็หมดเวลาค่ะ แม
หมดเวลาการแข่ง่ขันครับเป็นโรงเรียนหนองหญ้าไซวิทยาครับเอาชนะโรงเรียนบงกชเพชรพิทยาไปได้ครับ1-0ครับ
แม่ประตูเดียวและเป็นประตูชัยเลยนะคะในช่วงท้ายเกมค่ะสำหรับคู่นี้
ครับ
นี่แหละค่ะ
ก็ถือว่าสู้ก็ได้สนุกสูสีครับ
ก็เป็นหนองหญ้าไซวิทยาที่ได้ไปต่อนะคะ สำหรับวงกตเพชรพิทยาเรากลับมาเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของคู่นี้กันนะคะ คู่ที่2ในช่วงบ่ายค่ะ นี่สิ่งที่น่าสนใจข้างสนามก็ยังคงมีมาเรื่อยๆนะคะ และสำหรับฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนส์คัพ 2025 ร่วมเชียร์โดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดง เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวล โรงพยาบาลบางปะกอก1ประกันภัยไทยวิวัฒน์ PMCU ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู .tv และบักกะบูช็อปค่ะ
เนี่ยครับ ยังเหลือ อีกหลายคู่ครับในช่วง บ่ายครับเหลืออีก6คู่ครับผ่านไปแล้ว2คู่ครับในช่วงเช้า
มีคนถามว่าปีนี้โรนัลโดไม่มาเหรอคะ เดี๋ยวมาค่ะรอชมนะคะ
นี่ครับไฮไลท์สวยๆของเราครับนี่ยิงลูกนี้สวยจริงๆครับพรุ่งนี้อาจจะได้เห็นในภาพกีฬามันๆสนามข่าว7สีครับ แหมนี่ครับ ทำท่ายิงปืนไรเฟิลเลยครับ นี่ครับอาจารย์สกลครับยังอยู่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ